เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน สายแบบยาวสะพายไหล่แต่ว่าแบบยาวขึ้นนิดนึงนะคะนี่ ยาว สะพายแบบ วัยรุ่นเขาชอบสะพายแบบยาวๆเนาะทิ้งๆเนาะ เดี๋ยวจะวัดขนาดให้ดู ขนาด 30 เซนนะคะ มันต้องวัดด้านข้างด้วยเนาะเพราะว่ามันเป็นทรงกลมอะ โดยประมาณก็ 30 เซนนะคะ ถ้าตรงก้นยาว 28 เซนกว้าง 14 เซน สูง 22 เซนนะคะ แล้วก็นี่ ขนาดความกว้างนี่คืออันนี้ปอก iPad นะใส่เต็มเปี้ยพอดี นี่ กระเป๋าก็จะเป็นทรง อยู่ทรงนะตั้งๆเลยนะก็คือ แข็งกว่าไหมพรมนิดนึงนั่นแหละประมาณนั้นคือป้าถักแน่นด้วยแล้วก็ดามเชือกฟางด้วยแต่ถ้าเราใช้เชือกฟอกถักอะไม่ต้องดามก็ได้นะทุกคน หมดเชือกไป หมดไหมพรมไป สีดำเนี่ย2ม้วนกับอีก เกือบครึ่งม้วน เชือกไหมพรมของป้ามัน75กรัม75กรัม2ม้วนก็300กรัม เอ้ยไม่ใช่150กรัมโอ้ยตกเลข <laughs> 75กรัม2ม้วนก็150กรัม150กรัมแล้วก็อีกม้วนหนึ่งไม่หมดเหลือเยอะอยู่ก็น่าจะประมาณไม่ถึง50กรัมอ่ะก็แสดงว่า สีดำเนี่ย ใช้ไป200กรัมโดยประมาณนะคะโดยประมาณแต่ว่าไหมพรมป้ามันเบาไง มันเป็นด้ายประดิษฐ์มันเบา มันก็จะได้เยอะแล้วเวลาถักก็ดึงยืดด้วยให้มันไม่มีขนเนี่ยจะ มันไม่ค่อยมีขนสังเกตว่ามันจะไม่ค่อยมีขนถ้าเวลาไหมพรมมันมีขนนะก็ ใช้ ไฟแช็กลนเลยหรือว่าจะใช้เทียนไขอ่ะจุดใส่เทียนไขก่อนแล้วก็จับลนลนลนมันก็จะไม่ไหม้พวกขนออกไปนะ กลิ่นไหม้มันก็จะติดอยู่แป๊บเดียวแหละทุกคนไม่เป็นไรพอมันกลิ่นไหม้หายแล้วใช่ไหมเรามีน้ำหอมอะไรเดี๋ยวนี้น้ำหอมเยอะแยะก็ฉีดฉีดไปเดี๋ยวมันก็หอมเองนะคะประมาณนี้แล้วก็ ถ้าใช้แล้วก็สีขาวใช้ไป1ม้วนกับอีกนิดนึงนะคะม้วนหนึ่ง75กรัมก็ประมาณ100กรัมกว่าๆนี่แหละใช้ไป1ม้วนแล้วอีกม้วนหนึ่งอ่ะเหลือเยอะอยู่เพราะว่าสีขาวมันจะมีแค่ตรงลายตรงนี้แล้วแต่ลายเราด้วยนะแล้วตรงด้านหลังนี่ป้าลองเลยไงลองเลยคือถ้าถักตรงๆอ่ะมันจะเป็นเบี้ยวมาเรื่อยๆแบบนี้ อันนี้คือ2แถว2แถวขยับ1หลัก2แถวขยับ1หลักก็จะได้แบบนี้คือลอง ลองหาลายเลย แล้วอันนี้สวยทุกคน อันนี้สามารถทำเป็นกระเป๋าได้นี่ กระเป๋าลายหยักๆ เคยเห็นเขาฮิตอยู่พักหนึ่งกระเป๋าลายขึ้นๆแบบเนี้ย ก็คืออันนี้แค่ ลดมา4หลักใช่ไหม ลดมาแถวละ1หลัก4หลักเนี่ย ลดแถวละ1หลัก แถวละ1หลัก แถวละ1หลัก4แถว 4แถวพอ4แถวต่อไปนะไม่ต้องลด ไม่ต้องลด ไม่ต้องเพิ่มอะไรแค่ถักตรงๆขึ้นไป เพราะว่าแถวมันจะเอียงอยู่แล้วไง มันก็จะเอียงกลับไป พอมันเอียงกลับไป4แถว เราก็ถักลดมาอีก4แถว ป้าก็เลยว่าเออ อันนี้สวยว่ะ อันนี้สามารถถักเป็นกระเป๋าลายแบบขึ้นๆได้นะ เนี่ย ขึ้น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  เอาขึ้นสัก เอา ลายสักสีขาวเล็กๆแค่นี้ใช่ไหม แล้วก็ทำเป็นขึ้นขึ้นไป แล้วตัวก็เป็นสีอื่น สีพื้นน่ะ <laughs> เคยเห็นเขาฮิตกันไงสมัยก่อน เนี่ย อันนี้สวย ก็เลยลองเล่นไปในตัวไงด้านหลัง แล้วก็ไปติดกระดุมแม่เหล็กมา นี่ เผื่อจะติดก็ติดกระดุมได้ด้วย เสร็จเรียบร้อย ไปไหนก็ตั้งได้เลย ก็ประมาณนี้นะคะ อยู่ทรงดีค่ะ แล้วก็แบบถักยากมาก ถ้าไม่รื้อเนี่ย น่าจะเสร็จไป 2-3 ใบแล้วอะทุกคน แล้วก็แบบกระเป๋าอันนี้ โอ้ยเหนื่อยมากไม่ถักอีกแล้ว แต่พอลงคลิปไปปุ๊บ เพื่อนติ้งมา <laughs> เพื่อนก้างสมัยก่อนผอมมากไง เรียนม.1 ม.2 ม.3 ด้วยกันน่ะ ผอมมากเลยเรียกก้าง แล้วเพื่อนๆน่ะจะเรียกป้าว่าพี่ช้างนะ เพราะว่าป้าอ้วน <laughs> โอ้ยอยากอายเขาเด้ นั่นแหละ พี่ช้าง พี่ช้างคนนั้นก็เรียกพี่ช้าง คนนี้ก็เรียกพี่ช้าง เป็นพี่ช้างไปเพราะว่าเราอ้วน นั่นแหละ ติ้งมาว่า ปดนี่ถักให้หน่อย1ใบ <laughs> เราคิดในใจ โอ้ยเนาะ คิดว่าจะไม่ถักอีกแล้วแบบนี้ เอาได้มาอีก1ใบ เดี๋ยวก็ ถักกันไป <laughs> พี่ช้าง พี่ช้าง รีวิวก็ประมาณนี้ค่ะ สีขาวใช้ไป100กรัมกว่าๆ สี ดำใช้ไป200กรัมนะคะ แต่ถ้าใช้เชือกฟอกมันอาจจะต้องเยอะกว่านะ เพราะว่าเชือกฟอกมันน้ำหนักเยอะกว่านะ ไหมพรมมันเบาไง ป้ายังไม่ได้ลองอ่ะ ต้องลองนะคะ ก็อาจจะ ถ้าจะถักก็อาจจะสั่งเพิ่มไง ถ้าเราจะถักใช้เชือกฟอกนะ อ๋อ มันต้องสั่ง3ม้วนอยู่แล้ว มันม้วนละ100กรัมใช่ไหม ถ้าเราจะสั่งมาถักกระเป๋าใช่ไหม สีดำสีพื้นเนี่ยก็สั่งมันต้องสั่ง3ม้วนอยู่แล้ว เพราะเราใช้2ม้วนกว่าไง ก็3ม้วนอยู่แล้ว แล้วก็สีขาวก็สั่ง2ม้วนประมาณนี้นะคะ